สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับรายการเจาะใจในคืนนี้นั้นยังคงเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแสงแรกเนื่องในวาระครบรอบ 24 ปีของรายการนะครับด้วยเจตนารมณ์ที่จะตั้งใจนำเอาหลักการความรู้เกี่ยวกับธรรมะไปให้ท่านผู้ชมสามารถไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับพระอาจารย์ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นั้นเป็นพระอาจารย์ท่านที่ 4 ของโครงการแสงแรกแล้วนะครับท่านถือเป็นพระรูปแรกๆที่เปิดคอร์สปฏิบัติธรรมให้กับข้าราชการทหารตำรวจได้นำไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นกราบนมัสการพระอาจารย์เอกชัยสิริยาโนครับกราบนมัสการครับ
เจริญสุขเจริญสุข
ผมได้ยินข้อมูลมาว่าเรื่องราวของพระอาจารย์ตั้งแต่ก่อนเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มกาสาวพักตร์ก็มีความน่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในการเข้าใจโลกเข้าใจธรรมครับ
สำหรับคนที่อาจจะเคยรู้สึกว่าศาสนาเป็นเรื่องที่งมงายบางคนอาจจะรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ
แล้วต้องใช้เวลาต่างหาก
ครับ
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยพระอาจารย์ก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกันจะเรียกว่าธรรมะ กับตัวของเราในสมัยนั้นเนี่ยอยู่คนละฝั่งก็ว่าได้จนได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ครั้งแรกสิ่งที่ได้ก็คือว่ามันทำให้ใจเรามีความสุขมาก แต่ไม่ได้ทำให้ฉลาดขึ้นนะ
ครับ
ซึ่งมองกลับไปในสมัยนั้นมีความรู้สึกว่ากลับทำให้โง่ซะด้วยซ้ำใช่จนหลังจากได้ใช้ชีวิตมาช่วงหนึ่งก็เอาตัวเองเข้าไปปฏิบัติธรรมในรอบที่สอง
เราคิดอย่างนั้น ครับ ครับ
ครั้งที่สองนี่แหละเพิ่งเข้าใจว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้สอนให้คนหนึ่งแค่หลับหูหลับตานั่งแต่ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นหลักของการที่คนคนหนึ่งเมื่อศึกษาแล้วเนี่ยสามารถมาปรับโครงสร้างทุกอย่างทำให้เราสามารถอยู่กับตัวเองก็ได้
ครับ
อยู่กับปัญหาก็ได้อยู่กับใครก็ได้สำคัญที่สุดก็คือมันทำให้ใจเราเป็นสุข
หลังจากนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลง
ค่อนข้างมากทีเดียวจากที่เมื่อก่อนเนี่ยวันวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกวุ่นวายกับสิ่งต่างๆซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าเราวุ่นวายวันวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าทำไมวันนี้ห่อเหี่ยวจังเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับใจที่หมดพลังนะแต่เราก็ไม่รู้อีก นะจนเราได้มีโอกาสฝึกได้มีสติแล้วก็รับรู้ถึงอารมณ์ นะรับรู้ถึงการกระทำทุกๆอย่างเนี่ยเราก็เริ่มใส่ใจแล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ
ถึงให้รู้สึกว่าโอ้โหเราคงจะดำเนินชีวิตเป็นแบบนั้นไม่ได้ละ
หลังจากนั้นพระอาจารย์อยากจะศึกษาเพิ่มจึงตัดสินใจบวชหรือว่าอย่างไรครับ
ใช้เวลาอยู่ทางโลกประมาณสัก6 เดือนหลังจากนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะ บวชเป็นพระเพราะสมัยก่อนเนี่ยช่วงอายุ 25 เนี่ยก็ได้มีโอกาสบวชแล้วแต่ตอนนั้นคงเป็นในเรื่องของการบวชทดแทนคุณ
ทดแทนพระคุณ
ก็ได้ประโยชน์แต่น้อยนะซึ่งตอนนั้นคิดว่าการบวชตลอดไปเนี่ยมันคงจะเป็นเรื่องยากอยู่เพราะเนื่องจากว่าครอบครัวพระอาจารย์เป็นครอบครัวคนจีน
ครับ
แล้วเราก็เป็นลูกชายคนเดียวด้วยอีกอย่างคือจะต้อง
โอ้มีภาระ
ใช่
ครับ
นะจะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็แค่คิดว่าเอาล่ะ เราขอเวลาตรงนี้สัก6 เดือน เราจะทำเต็มที่สำหรับสิ่งที่เราปรารถนา
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
หลังจากที่ได้เข้าไปบวชเนี่ยมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายมันทำให้เห็นว่าการใช้ชีวิต มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่ทุกคนขีดเอาไว้ให้เราก็ได้เราจะเห็นว่าทุกคนหรือแม้แต่คนดูเองก็ตามเนี่ยพอเราตื่นขึ้นมาเราดำเนินชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่า
ครับ
เมื่อโลกเขาขีดเอาไว้ว่ายังไงเราต้องเรียนหนังสือที่นี่ถึงจะดีเราควรจะต้องมีอาชีพตอนนี้มันเป็นเทรนอยู่หรืออะไรเองก็ตามนะมันเหมือนกับว่า
อย่างนี้
เราแทบจะไม่มีโอกาสเลือกเส้นทางชีวิตให้กับตัวเองจริงๆเราไหลไปตามกระแสเรื่อยๆเราไหลไปตามวัตถุนิยมเรื่อยๆวันนั้นมันเหมือนกับเป็นการเริ่มที่จะกำหนดชีวิตตัวเองใหม่
ครับ
นะว่าตั้งแต่นี้เราจะเดินไป ด้วยการที่มีอะไรบ้างในแต่ละวัน แต่มันเกี่ยว
เช่นนั้นพระอาจารย์จะเปลี่ยน จิตที่ตั้งไว้ว่า6 เดือนก็จะเปลี่ยนไปเป็นตลอดชีพหรืออย่างไรครับ
คือหลังจากที่เราได้มาบวชแล้วก็ได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายมีคนมาขอให้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีคนให้สอนธรรมะบ้างนะ
ครับ
เราได้มีโอกาสถามตอบปัญหาต่างๆ
ครับ
จึงมีความรู้สึกว่า นี่เป็นหนทางที่สามารถนำช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตให้เกิดประโยชน์ที่สุด ก็เลยคิดว่าคงจะต้องดำรงอยู่ในสถานะนี้ต่อไป
อ๋อ ความตั้งใจของพระอาจารย์หรือเปล่าครับทำไมถึงเปิดคอร์สปฏิบัติธรรมให้อาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการทหารตำรวจ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นเนี่ยทางผู้การท่านได้มาพบพระอาจารย์นะแล้วก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมซึ่งพระอาจารย์ก็บอกได้เลยหลังจากที่ท่านได้ประกาศไปตำรวจในจังหวัดเชียงราย
ครับ ครับ
มี 2,000 กว่านายนะโครงการแรกพอท่านประกาศเสร็จปุ๊บมีตำรวจสมัครมา3
ครับ
คน แกก็บอกโอ้ผมรู้แล้วแหละว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แกก็เลยเลือกแบบโอ้โหแต่ละคนดีๆทั้งนั้นพวกที่มีปัญหานะเช่นติดเหล้า
อ๋อพวกที่ชีวิตมีปัญหาครับ
ใช่ พวกติดเหล้าเมายาพวกประพฤติไม่ชอบ
ครับ
พวกที่มีคดีติดตัว
ครับ
ก็กล้าบอกได้ว่าอาชีพที่หลังจากที่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสูงสุดคืออาชีพตำรวจ และเมื่อเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้ชีวิตจากอีกขั้วหนึ่งที่แย่กลับกลายเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ดี
ขอกรณีศึกษาได้ไหมครับพระอาจารย์พฤติกรรมเป็นอย่างไรแล้วได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยความสมัครใจไปเป็นอย่างไรได้ขนาดไหนครับ
เอารายนี้แล้วกันคือเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีโครงการที่ตำรวจ600 กว่าคน
ครับ
ต้องเข้าที่วัดปฏิบัติธรรม หลังจากวันที่ปฏิบัติเสร็จเนี่ยมีตำรวจท่านหนึ่งออกมาพูดข้างนอกน้ำตาไหลเลยนะแกก็มาเล่าให้ฟังว่าแกใช้ชีวิตผ่านมา53ปีเพิ่งมีวันนี้ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
สิ่งที่แกเล่าให้ฟังแล้วทำให้คนทั้งห้องอึ้งไปนี่ก็คือว่าสมัยตอนที่เรียนจบใหม่ๆตอนนั้นไปอยู่ตชด.นะก็จะอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนาะ
ครับ
ตอนแรกๆก็มีปณิธานว่าจะเป็นตำรวจที่ดีเป็นข้าราชการที่ดีแต่พออยู่ไปนานๆปุ๊บก็เริ่มรู้สึกเหงา ไปๆมาๆวังวนของโลกียะ
เข้าสู่ระบบ วังวนของกิเลสครับ
ใช่ใช่นะ ท้ายที่สุดแล้ว น่าจะมีภรรยามากกว่า30กว่าราย เท่าที่เขาพอจำได้นะ
มากกว่า30คน
30คนวันหนึ่งเนี่ยมีผู้หญิงจูงเด็กคนหนึ่งมาแล้วก็ไปหาเขาบอกว่าพี่นี่ลูกของเรานะ
ครับ ลูก
หนูอยากให้พี่ช่วยดูแลหน่อย
ครับ
ตำรวจคนนี้มองหน้าเด็กมองหน้าผู้หญิงคนนี้แล้วก็พูดว่า เอาตามที่เขาพูดเลยเนาะ
เอาตามนั้นครับ
กูจะรู้ได้ไงว่าเป็นลูกของกู คือพูดต่อหน้าเด็ก พูดทั้งที่ไม่คิดเลยว่ามันใช่หรือไม่ อันนั้นเขาเล่า
ก็แสดงให้เห็นถึงว่าจิตใจเขาเป็นแบบไหน
ใช่ใช่ใช่นะวันนั้นที่เขาได้มาพูดเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นวันที่เขาได้รู้สึกว่า มันไม่สายหรอก ที่เขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่แล้วก็หลายๆคนที่มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมภาวนาเนี่ยก็มักจะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันทุกคนเนี่ยเราดำเนินชีวิตพระอาจารย์อยากจะใช้แบบนี้ว่ามันเหมือนกับรถคันหนึ่งที่จอดอยู่บนเนิน
ครับ
หากรถคันนี้เราปล่อยเกียร์ว่างอะนะ แน่นอนแหละมันจะต้องไหลลงต่ำ
ไหล
ชีวิตก็เช่นเดียวกันเล็กๆเราอาจจะคิดว่าเราอยากจะเป็นคนที่ดีเป็นครูที่ดีเป็นตำรวจทหารที่ดีหรือแม้แต่เป็นลูกที่ดีเองก็ตาม
ครับ
แต่พอเราใช้ชีวิตผ่านไปนานๆเราก็เริ่มออกจากจุดหมายที่เราตั้งเอาไว้เรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นการที่เราศึกษาธรรมเนี่ยอย่างแรกคือมันทำให้เรากลับเข้ามาสู่จุดเดิม อย่างที่สองเป็นส่วนที่ทำให้เราได้เริ่มว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเราจะกำหนดชีวิตด้วยการใช้ชีวิตแบบไหนต่อ
ครับผมมีคำถามในใจทันทีแล้วก็คิดเอาเองว่าอาจจะตรงกับท่านผู้ชมที่ชมอยู่หลายๆท่าน ถ้าผมเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาใช้ชีวิตแบบฆราวาสเป็นพุทธศาสนิกชน แต่ไม่ปฏิบัติธรรม แต่ผมเชื่อว่าผมไม่เบียดเบียนใครผมไม่ได้คดโกงใครศีล5ข้อมีผิดข้อ5เป็นระยะระยะบ้างนอกนั้นก็ไม่น่าจะผิดอะไร อย่างนี้
พระอาจารย์พูดถึงเรื่องของศีลดีกว่าเราอาจจะเคยได้ยินครูบาอาจารย์หลายๆท่านบอกว่าศีลนี้เป็นเรื่องปกติ
พอไหมครับ ครับ
ปกติในที่นี้มิติแรกก็คือเมื่อเราไม่ทำผิดศีลก็เกิดขึ้นที่ตัวเราอยู่แล้ว
ครับ
อย่างที่สองมิติของคำว่าปกติหมายถึงคนดีๆเขาก็ไม่ทำกัน
เรื่องใดก็ตามที่คนดีๆคิดเอาง่ายๆว่าคนดีๆเขาไม่ทำกัน
ใช่มันก็เป็นเรื่องปกติ
มันก็เป็นเรื่องปกติ
ของคนคนนั้นที่ควรที่จะต้องมี
ครับ
คราวนี้พระอาจารย์อยากจะบอกอย่างนี้ว่าสมมติคนคนหนึ่งเนี่ยไม่เคยโกหก แต่เราไม่เคยพูดเพราะกับใครเลย
อืม
คนคนหนึ่งไม่เคยลักขโมยไม่เคยฉ้อโกงใครแต่ไม่เคยมีน้ำใจไม่เคยฆ่าสัตว์แต่ไม่เคยเมตตาต่อสัตว์เรามีศีลนะ แต่เราก็ยังไม่ใช่จัดเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ เพราะนั้นการมีศีลอย่างเดียวมันไม่พอ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ ครับ
นะมันไม่พอ
แปลว่าผมหรือใครก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพใดเพศใดก็ต้องปฏิบัติธรรม
เจริญสุข
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
วันนี้ถ้าเราบอกคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยสำหรับศาสนาอื่นอาจจะมองดูว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของลัทธิ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่พูดถึงคำว่าปฏิบัติธรรมแต่มันเป็นขบวนการที่เราจะมาเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
โดยที่มีหลักต่างๆที่ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งวันนี้เราเรียกว่าพระพุทธเจ้าเนาะ
ครับ
ท่านได้พบเจอ
ครับ
มันก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าในหลักสูตรของพระอาจารย์เนี่ยจะมีคนหลากหลายศาสนานะเข้ามาปฏิบัติธรรมบางคนบอกว่า
ครับ
โยมยังไม่สะดวกที่จะกราบได้ไหมโยมยังไม่อยากจะสวดมนต์ได้ไหมพระอาจารย์บอกว่าได้ เพราะศาสนาเราเนี่ยต้องการเพียงแค่นำสิ่งดีๆที่มนุษย์คนหนึ่งคือพระเจ้าท่านได้เจอเนี่ยมอบให้กับทุกคนได้มีโอกาสได้ศึกษาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณไม่กราบไม่ไหว้แต่พอคุณปฏิบัติแล้วคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
คุณทำตามเราถึงแม้คุณไม่สวดมนต์เองก็ตามพระอาจารย์ถือว่านั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำ
ในหลักสูตรที่พระอาจารย์ ได้ทำหมายถึงว่า ชวนผู้คนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยในคำว่าปฏิบัติธรรมประกอบด้วยอะไรบ้างครับผมเดาว่าสวดมนต์
เจริญสุข
หาความรู้ และทำสมาธิ
เจริญสุข
ครบถ้วนหรือไม่ครับ
ครบถ้วนครบถ้วน ประการแรกเรื่องของการทำสมาธิพระอาจารย์อยากจะใช้คำว่า วิธีการทำใจให้สงบ ซึ่งถ้าเราเข้าใจว่าวิธีการทำใจให้สงบนั้นทำได้อย่างไร
ครับ
มันไม่ได้จบอยู่ที่แค่นั่งแล้วก็หลับตา
ครับ
เรายืนก็ดีหรือแม้แต่เมื่อกี้ที่คุณดูนั่งแล้วก็พยายามทำข้างในใจให้มันดูสงบ
ก่อนเริ่มรายการ
ถูกต้องนั่นก็คือเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เขาทำเป็นเนี่ยไม่ต้องใช้เวลานาน สำหรับพระอาจารย์
พระอาจารย์ถ้าผมถามพระอาจารย์แบบผมปฏิบัติธรรมแล้วผมจะได้อะไรครับ
ถ้าเข้าวัดแล้วเนี่ยกลับออกมาแล้วมันไม่ฉลาดขึ้นเลยนะพระอาจารย์ถือว่าเป็นการเข้าวัดที่ขาดทุนนะ
อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปถ้าผมกินเนื้อสัตว์แปลว่าผมสนับสนุนการฆ่า ผมทำบาปอยู่ใช่หรือไม่
เราเปิดโทรทัศน์ขึ้นมาเราเห็นข่าวไม่ดีใจเราเศร้าหมองเราเห็นเพื่อนเราไม่ดีแล้วจิตเราตกทำให้ใจเราเกิดมลทิน
ครับ
นั่นคือเรากำลังสร้างบาปให้กับใจของตนวันหนึ่งเรากำลังเตรียมของ
เตรียมจะไปใส่บาตร
แล้วก็มีพระรูปนี้ที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบเลยมาจอดยืนอยู่ตรงข้างหน้า
ครับ
ระหว่างไล่ไปซะ กับจำใจใส่ เราจะทำอย่างไร
สังคมมันว่าด้วยเรื่องการที่เราต้องอยู่อาศัยร่วมกันเยอะๆ มันมีบ้างเหมือนกันที่มันจะเกิดปัญหาจากความต้องการของคนมันไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้บางคนสบายกว่าอีกบางคน